เคล็ดลับทำอย่างไรให้รายรับมากกว่ารายจ่าย เมื่อรายจ่ายมากกว่ารายรับจะทำอย่างไร ในปัจจุบันหลายๆคนกำลังประสบกับปัญหารายจ่ายมากกว่ารายรับ โดยเฉพาะเหล่ามนุษย์เงินเดือนทั้งหลาย เพราะเป็นอาชีพที่มีรายได้ที่แน่นอนเท่ากันทุกเดือน ดังนั้นหากมีการบริหารจัดการเงินเดือนที่ได้มาไม่ดี ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ อาจทำให้ประสบกับปัญหาต่างๆ อาทิเกิดปัญหาการกู้ยืมเงินทั้งในและนอกระบบเป็นหนี้บัตรเครดิต และช่วงสุดสัปดาห์สุดท้ายก่อนเงินเดือนออกต้องกินแต่มาม่า แต่ปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเรารู้จักใช้เงินอย่างถูกวิธี และมีการบริหารจัดการเงินที่ดีนั่นเอง สำหรับใครที่กำลังประสบกับปัญหารายจ่ายมากกว่ารายรับ วันนี้มี 6 เคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีขึ้นและมีเงินเก็บมากขึ้นมาฝากค่ะ แบ่งสัดส่วนการใช้เงินแต่ละเดือน 9% ซื้อของเข้าบ้าน 13% ฝากธนาคาร 26% ค่าบ้าน 22% ค่ารถ 30% ค่าใช้จ่ายประจำวัน 30% ข้อที่ 1 แบ่งสัดส่วนในการใช้เงินอย่างชัดเจน เมื่อได้รับเงินเดือนมาแล้ว สิ่งแรกที่ห้ามลืมทำเลยก็คือการแบ่งสัดส่วนเงินที่รับมาให้ชัดเจน เพราะการที่เราแบ่งสัดส่วนรายจ่ายไว้ชัดเจน จะช่วยให้เรามีเงินเก็บทุกเดือน และยังช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการรายจ่ายแต่ละอย่างได้ง่ายขึ้น เช่น เงินเก็บ 20% ของเงินเดือน อีก 80% ที่เหลือเราก็สามารถบริหารจัดการได้ตามรายจ่ายของแต่ละคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ และเงินใช้ในแต่ละวัน 2. กำหนดเงินที่ใช้ในแต่ละวัน การที่เรากำหนดเงินที่ใช้ในแต่ละวัน เช่น วันละ 200 บาท ใน 1 เดือนมี 30 วัน เราก็จะใช้เงินเพียง 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย แต่วิธีนี้ถ้าจะทำให้ได้ผลแน่นอนต้องไม่ใช้บัตรเครดิตหรือ ATM เลย หากใครไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ไหม แนะนำว่าให้พกเฉพาะเงินสดเพียงอย่างเดียว ทำแบบนี้รับรองเลยว่าเราได้ใช้เงินเพียงวันละ 200 บาทแน่นอนค่ะ ข้อ 3 หารายได้เสริม เพราะมนุษย์เงินเดือนมีรายได้ที่แน่นอน วิธีเดียวที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นคือการหารายได้เสริมนั่นเองค่ะ เพราะในปัจจุบันมีช่องทางมากมาย ที่จะช่วยให้เราสามารถหารายได้เสริมได้ง่ายมากๆ เช่น การใช้โซเชียลมีเดีย Facebook Line YouTube และเว็บไซต์ในการขายของต่างๆ เช่น เสื้อผ้า ขนม อาหาร รองเท้า อะไรต่างๆ หรือใช้ในการทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ ตามความสามารถของเรา เช่น รับจ้างรีวิวสินค้าและบริการถ่ายภาพ เขียนบทความ วาดภาพอะไรต่างๆ ที่เราถนัด เพียงเท่านี้รายรับของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ 4. ทำอาหารทานที่บ้าน การทำอาหารด้วยตนเองเพื่อรับประทานที่บ้าน เป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายมากเลยค่ะ เพราะแทนที่จะเปลี่ยนจากการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ที่ต้องเสียค่ารถ ค่าน้ำมัน และค่าอาหารต่อคนอย่างน้อยก็จานละ 40-50 บาทต่อคนแล้ว ยังมีค่าน้ำดื่มและน้ำแข็งอีกด้วย ถ้าในบ้านมีสมาชิก 4 คน ค่าอาหาร 1 มื้อต้องไม่ต่ำกว่า 200 ถึง 250 บาทแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราทำอาหารเพื่อรับประทานกันที่บ้าน เราสามารถเลือกซื้อผักและเนื้อสัตว์ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมีราคาที่ไม่แพง อีกทั้งผักที่เรานำมาประกอบอาหาร เราสามารถล้างสารพิษต่างๆ ได้เป็นอย่างดี แบบนี้รับรองได้เลยว่าการทำอาหารทานที่บ้าน นอกจากจะประหยัดเงินเพิ่มขึ้นแล้ว เรายังมั่นใจได้ว่าอาหารที่เราทำด้วยตัวเองสะอาดและปลอดภัยจากสารพิษแน่นอนค่ะ ข้อ 5 งด CF ของที่ไม่จำเป็น ในปัจจุบันมีการโพสต์ขายของออนไลน์เป็นจำนวนมาก ผ่าน Facebook และ Instagram ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิง ทั้งเสื้อผ้ารองเท้า อะไรต่างๆ ซึ่งสิ่งของบางอย่างหลายคนอาจกด CF มาจนเพลินและเกินความจำเป็น โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายที่ซื้อรองเท้ามาราวกับว่ามีเท้าเยอะเหมือนตะขาบ หรือซื้อเสื้อผ้ามาเยอะจนเต็มตู้ แต่ยังบอกว่าไม่มีเสื้อใส่ ดังนั้นหากเราเริ่มต้นการงด CF ของที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะเสื้อผ้าและรองเท้า จะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ 6. ชงกาแฟดื่มเองบ้างก็ได้ ปัจจุบันนี้การดื่มกาแฟถือเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นอย่างยิ่ง บางคนดื่มวันละ1แก้ว บางคนดื่มมากกว่า1แก้ว ทำให้เราต้องเสียค่ากาแฟไปอย่างน้อยก็แก้วละ 30 ถึง 40 บาท หรือบางแบรนด์มีราคากาแฟต่อแก้วมากกว่า 100 บาท ซึ่งวัตถุประสงค์หลักในการดื่มกาแฟนั้น คือช่วยให้หายง่วงนอน และกระตุ้นการตื่นตัว ดังนั้นเราลองหันมาดื่มกาแฟที่ชงเองบ้างก็ได้ค่ะ รับรองเลยว่าคุณจะมีเงินเหลือเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เห็นไหมคะว่าการที่เราทำให้รายรับมากกว่ารายจ่ายสามารถทำได้ง่ายๆเลย เพียงแค่เราเริ่มต้นทำรายจ่ายให้ลดน้อยลง บริหารจัดการเงินที่ได้รับมาให้ดีมากยิ่งขึ้น รับรองว่าสิ้นปีนี้เราจะต้องมีเงินเก็บที่เพิ่มมากขึ้น และยังไม่ต้องกินมาม่าในช่วงสิ้นเดือนอีกด้วย